ลูกไม่ถ่ายมาหลายวันแล้วค่ะแม่ ลูกวัยทารกแรกเกิดจนถึง หก เดือน ที่ลูกกินนมแม่เพียงอย่างเดียว และคุณแม่เจอว่าลูกไม่ถ่ายหลายวัน คุณแม่จะดูแลลูกอย่างไร กรณีที่ลูกคุณแม่กินนมแม่ล้วน เมื่อลูกอายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไป คุณแม่จะเจอว่าลูกหลายวันถ่าย หรืออาจจะเจอว่าลูกไม่ถ่ายสูงสุดนานถึง ยี่สิบ วัน โดยที่อาการของลูกยังปกติดี นั่นก็เป็นเพราะว่านมแม่ย่อยง่าย ลูกสามารถดูดซึมเอาสารอาหารต่างๆในนมแม่ไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด แล้วแทบจะไม่เหลือกากออกมาที่จะแปลเปลี่ยนเป็นอุจจาระเราก็เลยเจอว่าลูกหลายวันถ่าย ดูแลลูกอย่างไรหนึ่งนะแม่ไปกินผักใบเขียวเพิ่มมากขึ้นกินผลไม้นะคะ ที่มีกากใยพลุนมะละกอสุกส้มกระตุ้นการขับถ่ายให้ลูกอีกแรงสองให้ลูกของคุณแม่นะคะ ดูดนมแม่ส่วนหน้า นมแม่ส่วนหน้าก็คือนมที่ไหลออกมาจากเต้านมของคุณแม่นะคะ ช่วงแรกๆสีใสๆนั่นเองจะมีน้ำตาลแลคโตสก็จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของลูกสามนวดหน้าท้องให้ลูกเพื่อกระตุ้นการขับถ่ายว่านวดวนรอบสะดือสิบครั้งค่ะ มือนะคะ แบบนี้แล้วก็ออกแรงนะคะ นวดวนนะคะ เบาๆรอบสะดือนะคะ เป็นจำนวนทั้งสิ้น สิบ ครั้งด้วยนวดออกขวานะคะ จากนั้นก็คือขึ้นโบโค้งมาตามทิศทางของลำไส้ใหญ่นะคะ มาที่ท้องทางด้านซ้ายนะจากนั้นก็ลงล่างนะคะ หรือว่าเรานะคะจะใช้มือสองข้างซ้อนกันนะคะ ออกขวานะคะ ขึ้นบน โค้งมาตามทิศทางของลำไส้ใหญ่นะคะ จากนั้นก็ลงล่างแบบนี้ค่ะ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง สี่ ทำท่ากายบริหารให้กับลูกเข้าชิดพุง แล้วก็ท่าปั่นจักรยานในอากาศค่ะ